เป็นศิลปินมากความสามารถอยู่ด้วยกันก็มีแต่ความเหมาะสมลงตัว เรื่องความคลั่งรักก็ไม่มีแผ่วค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์
ล่าสุดค่ะในวันที่ 4 กันยายนซีนุนิวก็มีงานเดินสายโปรโมทคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมนี้ณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ กับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งที่ 2 zeenunew Second Concert Crazy in Love ปรากฏการณ์แห่งความรักครั้งใหม่ เปิดขายบัตรพร้อมกันในวันที่ 6 กันยายนนี้ค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมภาพบรรยากาศความน่ารักของทั้งคู่มาฝากแฟนๆกันค่ะ
ถูกต้อง พักเบรก นี่ คุณว่าเขาเล่นโทรศัพท์หรือเขาหลับคะ
ดูดิ ยังรอเลย
อันนี้ก็เหมือนเล่นโทรศัพท์ในฝัน
เพิ่งตื่น เออบีดบีดโอ้โห
แรงมากอ่ะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ฝันว่าอะไรนะ
ฝันว่าซ้อมคอนหนึ่ง
ฝันมาขึ้นคอนนะ
เออเต้นแล้วเต้นอยู่
ฝันมาเต้นอยู่
ตลกมากดีไม่ระเบิดเต้นออกมาด้วย
สวัสดีครับ
โอ้โห
ทำไมเสียงในหัวผมไปอยู่ในปากพี่ได้ไงเนี่ย
มันมาแบบว่าเรียกได้ว่ามันเข้าจมูกพี่ไง
นี่ขนาดไม่ได้อาบน้ำนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ตัวหอม หมายถึงด้านขวานะไม่ใช่ด้านซ้ายข้างพุทธอาบ
อะไรนะอ๋อข้างอาบ
นะฮะ
นิวไม่อาบน้ำจริงเหรอคะ
น้องนุนิว
ล้อเล่นล้อเล่น
นะฮะ
เมื่อกี้ตอนเดินผ่านแล้วแบบกลิ่นตัวแบบหอมมากเกือบเดินตามไปแล้ว
อ่ะถูกต้องนะครับผมเอาล่ะต้อนรับน้องซีน้องนุนิวอย่างเป็นทางการนะที่แฉนะครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าว่า
นี่คือครั้งแรกเลยเนาะที่มาแฉพร้อมกันสองคนใช่ไหม
ปกติน้องนุนิวจะมา
เคยมาพร้อมกันปะ
ปกติหนูมาคนเดียว
ใช่
แต่แบบไม่ได้มากับเฮียนานมาก
แต่เหมือนเฮียเคยมาตอนนั้นมาคนเดียวเหรอไม่ได้มาหนูเหรอ
มาคนเดียว
ไม่ได้มาด้วยกันนานมาก
ไม่ได้มาด้วยกัน
เขาใช้คำเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอยากรู้ฟัง
อะไรเขาเรียกว่าหึง
ไม่ได้หึง
เอางี้ให้เวลาน้องนุนิวนะ แล้วก็ให้คุณซีเนี่ยก็เป็นเทรนเนอร์นะ7 วัน 70,000นะต้องเห็นล่อง 11 ในคอนเสิร์ต Crazy in Love นะ
โอ้โหซิกแพคไม่พอต้องล่อง 11 เลย
นี่บอกว่าถ้าไม่ทันก็เขียนเอาหนู
เฮ้ยไม่ต้องเขียนนี่โหเทรนเนอร์คนนี้นี่กล้ามแน่นมาก
นะ
ผมว่าได้
ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเริ่มขึ้นใหม่เดี๋ยวเราจะมาถามครั้งแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเรื่องแล้ว
อย่างนี้
อันนี้แซวแซว
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอยากหูฟัง
อะไรเขาเรียกว่าหึง
ไม่ได้หึง
เอางี้ให้เวลาน้องนุนิวนะ แล้วก็ให้คุณซีเขาเป็นเทรนเนอร์นะ7 วัน 70,000นะ ต้องเห็นร่อง 11 ในคอนเสิร์ต Crazy in Love นะ
โอ้โหซิกแพคไม่พอต้องร่อง 11 เลย
บอกว่าถ้าไม่ทันก็เขียนเอาหนู
เฮ้ยไม่ต้องเขียนนี่โหเทรนเนอร์คนนี้นี่กล้ามแน่นมาก ผมว่าได้
ถูกต้องนะครับผม
ฮะ รู้สึกว่าเฮียบอกว่าให้พูดว่ารู้สึกอยากฝากซิงเกิล2เฮียจังเลย
ซิงเกิลสอง
จะมาแล้ว
อ๋อกำลังจะมา
แล้วน้องน้องนิวได้ยินยังได้ฟังยัง
ฟังแล้ว
ฟังแล้วเขาบอกว่าพร้อมมาก
ขอสักนิดนึงได้ไหมให้น้องนุนิวร้อง
ร้องเหมือนเมื่อวาน
ทำนองว่ายังไงนะ หืมร้องยังไงนะ
เหมือนเมื่อวาน
วันนั้นคือหนูร้องยังไงนะลืม หนูลืมทำเมโลดี้มาแล้วเนี่ยเมื่อวานนึกออก
เออช่างมันนะครับ
เช้าอยู่เช้าอยู่
ซิงเกิลสอง
ซิงเกิลสองของซีเหรอฮะ
เดี๋ยวแวะมาใหม่เดี๋ยวแวะมาใหม่
โอเคแวะมานะแวะมานะ
แวะมา
แวะมาหา
ผมชอบเนื้อเพลงมันนะ
ขอเมโลดี้เมโลดี้
ตื้อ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  อุ้ยทุกคนต้องรู้แน่เลย
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
เพลงนี้จะไปร้องในคอนเสิร์ตแล้วเปลี่ยน
อ๋อ
ไปหินกันเองไปหินกันเอง
อ่าฮะนี่เรามีไหมลูก
เราให้เฮียหรอ
เราให้เฮียยังไงก็ได้
ตื้อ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 
ทำไมทำมือเหมือนเพื่อชีวิตมาก
อ๋อ
อยากให้เขาร้องเพื่อชีวิตเขาไม่ยอมร้อง
อ๋อเหรอ
อยากร้องไม่ใช่แนว
แต่หน้าหนูเพื่อชีวิตมากเลยนะ
อุ้ย
ถ้าหนูร้องเพลงเพื่อชีวิตหนูยืนบนแบบว่า Impact Arena มองหน้าทุกคนอ่ะทุกคนก็จะพูดคำเดียวว่า หน้าหนูเพื่อชีวิตมาก
ถูกต้อง นะฮะนุนิวร้องบัวลอยบัวตะโกนบัวลอยบัวลอย
อร่อยนะ
มันจะแหวกไปหน่อย
นี่หนู บัวลอย
เดี๋ยวทุกคนรอดูบัวลอยในคอนทำไงแล้วมันไม่มีอ่ะจะว่า
ไม่มี
เอออ่ะเดี๋ยวให้เขาไปถ่ายทอดกันบนเวทีแล้วกัน
ครับ
นะครับสำหรับความรู้สึกแบบนี้นะใน Crazy Love นั่นเองนะครับ คือเมื่อก่อนเราฤทธิ์น้อยกว่านี้ไหมน้องนิว
ด้วยครับ
ตอนนี้ฤทธิ์เยอะขึ้น
ตอนนี้เยอะขึ้นเยอะเลย
นะฮะพี่ซีก็รับได้
ผมบอกเขาเสมอตั้งแต่เข้ามาว่าเป็นตัวเองเลยเดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปว่าจะเป็นไงสุดท้ายคนเรามันก็หนีความเป็นตัวเองไม่ได้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ